The next fight of tonight will be between Thailand and Estonia.
มาดูคู่ต่อไปกันครับกับ เด็ดมวยเดือด
Let's give it up for Marie Ruumet from Estonia!
ในรูป แบบซัดกันแหลก คู่นี้เป็นมวยหญิงครับชกกันในรูปแบบ Muay Hardcore มวยพันธุ์ดุ52 กิโลกรัม นางฟ้าจากเอสโตเนียครับมารีรูเมต วัยแค่ 21 ปีนะครับสูง 167 เซนติเมตรในทีมของมวยไทยอะคาเดมี่ รายนี้ต้องบอกว่าเก่งจริงเลยครับสำหรับมารีรูเมตครับเดี๋ยวมาตามดูฝีมือของเธอกัน
และตอนนี้นะฮะ ขอเสียงต้อนรับโนเอล เวนมมวยไทยจากประเทศไทย
เอาละครับเจอลูกครึ่งไทยฝรั่งเศสครับ นี่คือโนเอลเวลนัมมวยไทยนะครับ น่าจะสนุกครับคู่นี้ เดี๋ยวดูผลงานของสาวๆครับ ซัดกันแหลกจะออกมารูปแบบไหนครับกับเด็ดมวยเดือดทางช่อง8
เอาละฮะและแล้วช่วงเวลาแห่งความระทึกใจ ก็มาถึงแล้ว Introducing first from the blue corner at 21 years of age with a record of 16 wins คนนี้นะฮะ
มีรอยยิ้มเสมอครับสำหรับนักมวยคนนี้ครับมารีรูเมต
ถือว่าเป็นขวัญใจแฟนมวยหลาย ๆ คนเลยนะครับ หน้าตาเธอน่ารัก แต่บอกได้เลยว่าโหดเหลือเกินนะครับ เข่าหนักศอกคมแข้งอันตราย Representing Estonia Marie Ruumet
ตอนนี้นอกจากจะเป็นนักมวยแล้วก็ยังเป็นนางแบบไปแล้วนะครับสำหรับมารีรูเมตครับ
และสำหรับคู่ต่อสู้ของเขาในมุมแดงนะครับ อายุ 20 ปีครับผมชนะมาแล้ว 12 ครั้งครับ นี่คือลูกครึ่งไทยฝรั่งเศสนะครับ บอกได้เลยว่าชั้นเชิงดี กล้าแลกกล้าชน แข้งดุและอาวุธหนักทุกดอกครับผมจากประเทศไทยโนเอล เวนมมวยไทย
ครับนี่เป็นลูกครึ่งไทยฝรั่งเศสครับโนเอลเวนัม
และสำหรับผู้ตัดสินบนเวทีได้แก่คุณธนพัฒน์เสือแก้ว
มวยไทยครับ หน้าที่ของอาจารย์ธนพัฒน์เสือแก้วนะครับบนเวทีจากนครสวรรค์ครับ
นักมวยทั้งคู่ชกกันเต็มที่มีน้ำใจนักกีฬาอย่าทำฟาวล์โชคดี
แม่ดูครับลูกครึ่งไทยฝรั่งเศสกับสาวจากเอสโตเนียยกมือไหว้แบบคนไทยเลยครับ ไม่ใช่เกมการต่อสู้ในเรื่องแบบศิลปะการต่อสู้อย่างเดียวแล้วครับวัฒนธรรมไทยครับ เป็นสิ่งที่สวยงามเราต้องภูมิใจในความเป็นไทยครับ ไปลามาไหว้รู้คุณคนครับคนไทยไปบนเวทีครับยกแรกดูครับ สาวๆเขาใส่กันครับ ในรูปแบบกีฬามวยนะครับ
เสียเปรียบช่วงชกพอสมควรนะครับทางด้านของโนเอลครับ นี่ครับมีลูกถีบยันไว้ครับทำลายจังหวะครับมารีรูเมต
มารีโรเมตจากเอสโตเนียนี่ยังกับตุ๊กตานะครับ แล้วสาวเอสโตเนียนี่สวยทุกคนครับคุณมารุต มีหลายๆคนถามว่าเอสโตเนียอยู่ตรงไหนครับ
ก็ถือว่าเป็นอีกประเทศหนึ่งนะครับที่ให้ความสนใจในเรื่องของมวยไทยเลยครับ เอสโตเนียโอ้ไต่สายสูงครับตามด้วยหมัด ยังเข้าไม่ถึงตัวครับโนเอล
มาดูทักษะการออกหมัดถีบหน้าวางแข้งหลังครับ ครับแน่นอนครับ ทางด้านของโนเอลนั้นสั้นเตี้ยกว่าต้องมุดเข้าไปแล้วครับ โอ้โหศอกตั้งเข้าไปครับมารีรูเมต ศอกงัด โอ้ยยักเงี้ยงปลาดุกเห็นทันหรือเปล่าครับแฟนๆ โอ้ย import มาจากเอสโตเนียครับ โอ้โหดูสิครับ
ร้ายกาจจริงๆนะครับ
ไม่แปลกครับที่ชาวต่างชาติเขามุ่งมั่นตั้งใจข้ามน้ำข้ามทะเลมาเรียนมวยไทยนะครับ โอ้โห โดยเฉพาะศอกครับ ศอกงัดศอกตั้งศอกเฉียงศอกยักเงี้ยงปลาดุก อะไรจะสุขใจปานนี้ครับนี่เป็นศาสตร์เป็นศิลป์นะครับ บ้านเราคือแผ่นดินแม่ครับเรื่องของศิลปะแม่ไม้มวยไทย โอ้ยถีบหงายเลยครับ
ลูกนี้จังหวะดีนะครับ โนเอลอาจจะต้องเหนื่อยหน่อยนะครับวันนี้ในการเข้าหามารีลูเมต แต่ว่าแม้ว่าจะ ได้เปรียบช่วงชกแต่ก็เดินเข้าหานะครับไม่รอตั้งรับอย่างเดียวนะครับมารีลูเมตครับนี่ครับขวาคอมาได้ตีได้ไหมยังไม่ได้ครับกรรมการแยกออกมาก่อน โอ้โห 1-2 แล้วก็เตะตามครับมารีลูเมต ขวาคอมาตี แล้ววงในนี่โอ้โหโนเอลอาจจะต้องเหนื่อยนะครับ โน้มมารีลูเมตลงมาตีนี่ไม่ใช่เรื่องง่าย ช่วงปลายยกครับ ยังพลิ้วนะครับมารีลูเมตครับ
ถีบนำไปเรื่อยครับมารีโรเมต ถีบซ้ายกระแทกซ้ายแย่ไปเรื่อยครับ ท้อไม่ได้ครับทางด้านของโนเอลต้องมุดเข้าไป ไม่อย่าไปต่อยหน้าครับต่อยหน้านี่ต้องเขย่งครับ ต่อยหน้านี่อาจจะไม่ถึงแล้วครับดูครับจังหวะ
ผ่านยกแรกครับ โอ้โหวันนี้งานหนักของโนเอลเวน่ามวยไทยเลยครับ การที่จะเจาะเข้าหามารีลูเมตนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายครับ
แม่ดูหน้าใกล้ๆครับสวยไม่สวยครับ ต้องขอบคุณแทนบรรพบุรุษมวยไทยเลยครับที่สร้างตำนานกีฬามวยไทยเอาไว้ครับ แน่นอนครับยุคสมัยย่อมเปลี่ยนไป กีฬาก็ต้องพัฒนาขึ้นครับ นี่อยู่ในประเภท4นะครับมวยแบบนี้นวมเปิด ไม่ต้องไหว้ครูครับ ใช้คำว่า Muay Hardcore ทางช่อง8นี่เป็นบันทึกการแข่งขันที่แฟนๆมียอดผู้เข้าชมหนาตาที่สุดในเมืองไทยครับคุณมารุตครับทางช่อง8กดหมายเลข27ครับ
ยก2ครับลุยกันต่อเลยครับ ต้องเน้นหน่อยครับยกนี้สำหรับโนเอล
ห่างไม่ได้นะครับห่างไม่ได้ ห่างแล้วโดนเตะโดนถีบกระเด้งไป2ก้าวก็เริ่ม เข้ามาใหม่นี่มันลำบากมันจะเหนื่อยนะครับ แต่ว่าไม่มีเหลี่ยมตัวไม่มีทรงมวยนะครับ มีแต่อาวุธครับ ใจสู้ดีครับทางด้านของโนเอลเวนัมมวยไทย อย่างว่าครับลูกครึ่งไทยฝรั่งเศสครับแม่ มันต้องมีเชื้ออยู่บ้างครับคนไทยความเป็นนักสู้ อาจจะรูปร่างเล็กหน่อยนะครับ
มารีลูเมตก็ยังหาช่องเจาะไปเรื่อยๆครับนี่ครับใช้หมัดแย็บซ้าย ใช้ลูกถีบนำไป โอ้โห
โอ้ ย
ไต่เข้าหน้าเลยครับลูกนี้
ไป สายอย่าห้อยนะครับเป็นสัญญาณเตือนแล้วครับ แต่ว่าใจเธอใจสู้จริงๆครับโนเอล โอ้มารีรูเมตนี่ก็ไม่ธรรมดาอยู่แล้วนะครับ
ยกกาสูงๆครับเดินเข้าไป งัดศอกนำไปก่อนครับแล้วก็คว้าคอมาตามด้วยแข้งขวา โอ้มาแบบหลากหลายครับ มารีลูเมตแข้งซ้ายดีดอีกแล้ว โอ้โหยืนระยะใกล้ๆยังยกขึ้นมา พาดก้านคอได้นะครับ
โอ้โหเดินจิ้มเดินจิ้มครับแม่ขวาหลังนี่แม่นนะครับมารีรูเมต
โดนไปแล้วก็จะช้ำไปเรื่อยๆเลยครับ โนเอล โอ้โหเดินลงทุนเข้าไปรับก่อนเลยครับโนเอล
ใจสู้ชู8นิ้วจริงๆครับครับดูครับ เตี้ยสั้นก็จริงแต่ว่าหัวใจนี่เกินร้อยนะครับ แม่นี่ครับยักษ์เงี้ยงปลาดุกมาอีกแล้วครับ โอ้โหตั้งใจมาโชว์ครับสาวเอสโตเนียมารีรูเมต
ใช้ศอกได้ดีนะครับ มาจากทุกองศามาจากทุกมุม
นี่ครับฝึกแล้วก็ต้องกล้าใช้แบบนี้แหละครับ นี่ครับ
ดึงจังหวะต่อยดีครับ
อยากดูศิลปะการต่อสู้ล้วนๆต้องดูช่องนี้เลยครับ เราได้เห็นศาสตร์เห็นศิลป์ครับ มาจากต่างแดนด้วยนะครับ จริงๆแล้วมวยไทยนั้นก้องโลกไปอยู่แล้วนะครับ ชาวต่างชาติเขาแยกออกครับอะไรคือมวยไทยอะไรคือศิลปะครับ ครับซ้ายแหย่ซ้ายถีบซ้ายฉกและขวาหักศอกครับ แม่เหนื่อยแทนโนเอลแล้วครับ
หมดยกที่2ครับ
หมดยกโนเอลก็ยกมือไหว้นะครับแบบไทยๆ ต้องชื่นชมครับ อาจจะเสียเปรียบช่วงชกเยอะหน่อยครับ แต่ไม่ใช่ปัญหาครับ โอ้โหภาพช้าเตะเข้าทัดดอกไม้เลยครับ วิ่งเข้าไปต่อยแม่แข้งหน้าถึงอีกแล้ว
นี่ครับโอ้โหดูการบุกของมารีลูเมตครับมาแบบต่อเนื่องเลยครับ นี่ครับศอกยักษ์เงียบปลาดุกครับโอ้โหสวยจริงๆแต่ว่าเจอฮุกซ้ายของโนเอลเข้าไปเหมือนกันครับ แหมได้หมดเลยครับคู่นี้ครับลีลาท่าทางความดุเดือดความหนักหน่วงของอาวุธครับ ตามชมกันต่อยก3สาวนักสู้ครับลูกครึ่งไทยฝรั่งเศสครับโนเอลเวน่ามวยไทยกับมารีรูเมตจากเอสโตเนีย
ครับฟันต้นขาซ้ายหน้ากระแทกเตะซ้ายครับ กระแทกไปเรื่อยนะครับ พยายามจะกระโดดเตะครับ เจาะล่าง ตั้งซ้ายหน้าไว้บวกโอ้ยสับศอกหวาดเสียวครับ
โอ้โห อาจจะก้มต้องระวังเลยครับโนเอล เจอแข้งซ้ายอีกแล้ว เตะหลุดนี่โดนตลอดครับ เริ่มใช้จังหวะฝีมือเลยครับมารีรูเมต ดักออกเนื้อๆอยู่บริเวณวงนอก
เข้าไม่ถึงนะครับคุณมารุตครับ ความยาวของมารีโรเมตนี้ ไม่ได้สวยอย่างเดียวครับเป็นมวยด้วยนะครับ ซ้ายหน้าหมัดหน้านี่คอยตัดจังหวะครับพอโนเอลขยับนี่ดีดเลยครับ ถ้าอยู่ระยะแบบนี้เหนื่อยครับโนเอล มุดเข้ามา นั่นแหละครับชายโครงหน้าอกโค้หัวใจครับคือเป้าหมายครับ โอ้โหแต่ว่าแม่มารีโรเมตนี่ ยักษ์เงี่ยงปลาดุกอีกแล้ว
ไม่มีย่อท้อเลยครับโนเอลเวน่ามวยไทยครับ
ก็สมแล้วครับเป็นลูกครึ่งไทยฝรั่งเศสครับ เชื้อสายความเป็นไทยความเป็นนักสู้มันยังอยู่ในร่างกายเยอะครับ แม่ถ้าเล็กก็เล็กพริกขี้หนูครับ มารีโรเมตนี่ก็ละเอียดทุกเม็ดนะครับ แล้วทรงมวยนี่ไม่เก้งๆกลางๆครับดูยืนมวยครับ ปะปูพื้นฐานวางพื้นฐานนี่เก่งมากครับดูครับ ดูครับแรกเลยครับเข่ากับหมัด
โดนไปจังๆเลยครับทางด้านของโนเอล บริเวณเบ้าตาขวาของโนเอลนี่ก็มีบวมปูดขึ้นมานะครับ โอ้โหทั้งใต้ตาด้วย
ช้ำเลยครับคุณมารุต แม่ ห่อเลือดแล้วครับภาษากีฬาห่อเลือดนะครับ โดนเยอะๆเลือดมันจะช้ำครับ ไปกองอยู่ใต้เบ้าตาซ้ายนะครับ โอ้โหนี่ครับน่าจะเป็นผลของยักษ์เงี้ยงปลาดุกด้วยนะครับโอ้ยสองข้างเลยครับตอนนี้อ้าว บวมมาลึงชึงแล้ว แต่ว่าหัวใจยังไม่ยอมแพ้นะครับ แล้วดูครับไม่เป็นมวยอยู่นิ่งๆครับคุณมารุตครับมารีรูเมต นี่ครับออกไปเรื่อยครับ โอ้ยออกจนโนเอลนั้นรำคาญแล้วละครับอยากจะขยับแล้วครับแต่ว่าขยับไม่ถึงครับนี่ครับโอ้ย โอ้แล้วดูภาพสุดท้ายทุกครั้งนี่โนเอลจะยกมือไหว้นะครับ นี่คือความเป็นนักสู้นี่คือลูกครึ่งไทยฝรั่งเศสครับ แม่เลือดไทยมันเข้มข้นครับแพ้ชนะเป็นเรื่องของเกมกีฬาครับแต่ว่านี่ครับ มนต์เสน่ห์ของคนไทยอยู่ตรงนี้ครับ อย่าลืมกำพืชครับอย่าลืมความเป็นมาครับ นี่คือความเป็นไทยแท้ของโนเอลครับ ลูกครึ่งไทยฝรั่งเศสสู้เต็มที่แล้วครับ โอ้แต่ต้องชมครับ มารีรูเมต ไม่นิ่งเลยครับขยับไปเรื่อย
และกรรมการทั้ง 3 ท่านให้คะแนนฝ่ายชนะ 30-27
คะแนน เอกฉันท์ครับ 30-27 3 เสียง
And your winner by unanimous decision, Blue Corner.
มารีรูเมตครับจากเอสโตเนียเอาชนะคะแนนโนเอลเวนัมมวยไทยไปได้ครับ